เจอร์เกนคล็อปป์โกรธแบรนแดน ร็อดเจอร์ต้นเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก สวัสดีครับ ผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง Awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของเจอร์เกนคล็อปป์ครับออกมายอมรับนะครับว่าโกรธแบรนแดน ร็อดเจอร์มากๆที่ทำให้ลิเวอร์พูลของเขาไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ต้องย้อนกลับไปในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด สิบเก้า ถ้าใครจำได้นะครับ ฤดูกาลนั้นน่ะซิตี้จบด้วยการเป็นแชมป์ด้วยคะแนน เก้าสิบแปด คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจบด้วยการเป็นรองแชมป์เนี่ย เก้าสิบเจ็ด คะแนน ถามว่าเรื่องนี้ทำไมทางด้านของเจอร์เกนคล็อปป์ถึงโกรธทางด้านแบรนแดน ร็อดเจอร์มาก เพราะนัดรองสุดท้ายครับในนัดที่สามสิบเจ็ด ถ้าใครจำได้ โดยนัดนั้นลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปป์ได้ลงเล่นก่อนนะครับ ในวันอาทิตย์เพื่อกดดันทางด้านของแมนซิตี้ ซึ่งผลของเกมนัดรองสุดท้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาไปชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์ค สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งการชนะนัดนี้ครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางพรีเมียร์ลีกโดยแมนซิตี้นะตอนนั้นเนี่ยพวกเขาต้องเล่นในโปรแกรมของวันจันทร์ ซึ่งพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้เกมดังกล่าวต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีแล้วก็กดดันมากๆครับ แถมต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ซิตี้ของแบรนแดน ร็อดเจอร์นะตอนนั้นเล่นได้ดีมาก ไหนจะครึ่งแรกที่สกอร์จบลงด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้เจอร์เกนคล็อปป์ที่ณเวลานั้นนอนอยู่บนโซฟาคงคิดในใจว่าลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เป็นแชมป์แน่นอน แต่เมื่อมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ ของเกม แวงซองกอมปานีที่ได้บอลจากเอเมริกดาป๊อปก็ลากบอลขึ้นหน้า แต่ทันใดนั้นแวงซองกอมปานีก็ทำสิ่งที่เหลือเชื่อเมื่อตะบันเต็มข้อลูกพุ่งเข้าสามเหลี่ยม ชนิดที่ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟ ประตูดังกล่าวทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะไปอย่างเหลือเชื่อ และที่สำคัญประตูนั้นทำให้ซิตี้กลับมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางพรีเมียร์ลีก และในเกมสุดท้ายนัดที่ สามสิบแปด ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างเก็บชัยชนะได้เหมือนกัน ซิตี้ชนะไบรตัน สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลชนะทางด้านของวูฟ สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลเป็นได้แค่รองแชมป์ที่แต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ เก้าสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งเจอร์เกนคล็อปป์ได้ออกมาพูดภายหลังว่าเขารู้สึกผิดหวังและโกรธทางด้านของตัวแบรนแดน ร็อดเจอร์มาก รวมถึงเจมส์แมดดิสันที่ณตอนนั้นยังเป็นนักเตะของเลสเตอร์ เพราะจังหวะดังกล่าวเจมส์แมดดิสันปล่อยให้ กอมปานีเลี้ยงผ่าน โดยไม่พยายามที่จะบล็อกหรือวิ่งเข้าแย่งบอล ซึ่งคล็อปป์ให้เหตุผลว่าที่เขาโกรธแบรนแดน ร็อดเจอร์เพราะ timing ณเวลานั้นร็อดเจอร์ต้องเปลี่ยนตัวทางด้านของแมดดิสันออก เพราะคล็อปป์มองว่าตัวแมดดิสันเหนื่อยล้าและดูหมดแรง ซึ่งก็จริงตามที่เจอร์เกนคล็อปป์วิเคราะห์ เพราะหลังจากนั้น สิบ นาทีแบรนแดน ร็อดเจอร์ก็เปลี่ยนทางด้านของเจมส์แมดดิสันออก ถึงแม้ฤดูกาลดังกล่าวลิเวอร์พูลจะไม่มือเปล่า เพราะพวกเขาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ถ้ามาลองคิดดูแล้วการเป็นรองแชมป์ด้วยคะแนน เก้าสิบเจ็ด แต้ม ถือเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจที่สุด และไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่เจอร์เกนคล็อปป์จะโกรธทางด้านของแบรนแดน ร็อดเจอร์ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อยากฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ แฟนเพจของ Awaygoal นะครับ ไม่ว่าจะทีมไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awaygoal ด้วย สำหรับวันนี้ทางด้านของ Awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อน ดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ